สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ตามคำสัญญาเกี่ยวกับสื่อการสอนชุดที่แล้วนะคะ ที่แนะนำเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Ulead เบื้องต้น การเปิดโปรแกรม ส่วนประกอบของโปรแกรมเครื่องมือต่างๆนะคะ ในเบื้องต้น ในสื่อชุดนี้ก็จะแนะนำเกี่ยวกับการทำวิดีโอง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม Ulead นะคะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่การแทรกภาพ แทรกวิดีโอ การใส่เอฟเฟกต์ ใส่ title การแทรกเสียง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการแชร์ไฟล์นะคะ ซึ่งก่อนการตัดต่อเนี่ย เราก็จะต้องมีการเตรียมสตอรี่บอร์ดให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลงมือตัดต่อกัน เมื่อเปิดโปรแกรม Ulead มาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าต่าง Edit แล้วก็มาแทรกไฟล์ ซึ่งก็จะมีรูปแบบการแทรกเป็น Image ก็คือภาพนิ่งนะคะ ไปที่ไดรฟ์รูปภาพ เลือกรูปภาพหรือไฟล์วิดีโอ ที่เราต้องการแทรกการเลือกภาพหลายๆภาพนะคะ ใช้ปุ่มชิปนะคะ โดยคลิกที่รูปแรกแล้วก็มาที่รูปสุดท้าย แล้วก็กด Open นะคะ เสร็จแล้วก็ลากภาพเข้ามาไว้ในเฟรมที่เราต้องการตัดต่อวิดีโอ ส่วนในการแทรกไฟล์ในรูปวิดีโอก็ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ เปลี่ยนเมนูเป็นวิดีโอแล้วก็ไปที่แฟ้ม เลือกไดรฟ์ที่เราจัดเก็บวิดีโอไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะ เลือกไฟล์วิดีโอ ทีละหลายๆไฟล์ เมื่อเราได้ไฟล์รูปภาพแล้วก็วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดเรียงลำดับเรื่องราวตามสตอรี่บอร์ดที่เราได้วางแผนเอาไว้ เมื่อเราเรียงลำดับรูปภาพหรือวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาบันทึกงานเก็บไว้ ไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือก Save ตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็กด Save ค่ะ เมื่อบันทึกงานเสร็จแล้วเราก็จะลองปิดโปรแกรมนะคะ การเปิดไฟล์งานขึ้นมาเพื่อแก้ไขนะคะ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปที่เมนูไฟล์นะคะ เลือก Open Project เลือกไฟล์ที่เราได้บันทึกโครงร่างเอาไว้เพื่อขึ้นมาแก้ไข เมื่อเข้ามาในโปรแกรมเนี่ยเราก็จะพบว่ามุมมองนะคะ ที่เราใช้ก็จะมีมุมมอง Timeline กับมุมมอง Storyboard นะคะ ซึ่งในมุมมอง Timeline นะคะ เราก็จะมีปุ่ม Zoom in Zoom out นะคะ หรือว่าย่อขยาย เราสามารถขยายโดยกดที่เครื่องหมายแว่นขยายที่มีบวกนะคะ หรือว่าย่อเนี่ยก็คือใช้แว่นขยายที่เป็นรูปลบ การตัดวิดีโอส่วนเกินออกนะคะ ไปที่ปุ่มขยายเต็มหน้าจอ เพื่อความละเอียดในการตัดส่วนเกินออกนะคะ เมื่อจะเริ่มตัดวิดีโอนะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่มขยาย จากนั้นก็เลื่อน แถบเลื่อนไปที่จุดเริ่มต้น ส่วนที่เราต้องการจะตัดนะคะ คลิกที่ปุ่ม Fade In ที่คล้ายๆเครื่องหมายวงเล็บเปิดนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่จุดสุดท้ายนะคะที่ต้องการตัด เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการตัดแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Fade Out หรือเครื่องคล้ายๆวงเล็บปิดนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นการตัดส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออก ต่อมาเป็นการปรับความเร็วแล้วก็ปรับความช้าของตัวคลิปวิดีโอนะคะ เราก็คลิกขวาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการปรับเลือก Playback Speed นะคะ ก็จะมีกล่อง Playback Speed ขึ้นมา ปกติก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราต้องการปรับให้มันเร็วขึ้น เราก็ปรับมาทางขวามือให้มากกว่า หนึ่งร้อย จากนั้นลองพรีวิวดูตัวอย่างนะคะ ถ้าพอใจแล้วก็ค่อยกดโอเค ส่วนถ้าการปรับให้ช้าลงเราก็จะเลื่อนมาทางซ้ายมือนะคะ ให้น้อยกว่า หนึ่งร้อย แล้วก็ลองพรีวิวดูว่าได้สปีดช้าเร็วตามต้องการหรือยัง ถ้าได้แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับคลิปวิดีโอ เราก็จะไปที่เมนูเอฟเฟกต์นะคะ เลือก เอฟเฟกต์ตามที่เราต้องการ ก็จะมีหลายเอฟเฟกต์ด้วยกัน เป็นอัลบั้ม เป็น สาม ดี เป็นฟิล์ม พอเราคลิกเข้าไปก็จะมีตัวอย่างแสดงให้เราดูนะคะ เราก็สามารถเลือก เอฟเฟกต์ที่เราต้องการใช้นะคะแล้วในโปรแกรม Ulead ก็จะมี Flash Animation นะคะ แบบสำเร็จรูปให้เราไว้ใช้งานได้ หรือจะเป็น วิดีโอฟิลเตอร์ ใส่ฟิลเตอร์ให้กับวิดีโอนะคะ ก็จะมีหลายฟิลเตอร์ด้วยกัน เมื่อเราต้องการใส่เอฟเฟกต์ให้กับวิดีโอนะคะ เราก็มาที่เมนูเอฟเฟกต์ เลือกรูปแบบเอฟเฟกต์ อันนี้จะเป็น transition นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแต่ละคลิปวิดีโอเลือกรูปแบบที่เราต้องการ ตัวอย่างนี้จะใช้ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็เลือกเป็น mask มาวางหน้าคลิปที่เราต้องการใส่ จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ทุกคลิปนะคะ ดูตามความเหมาะสม ส่วนถ้าเปลี่ยนใจไม่ต้องการเนี่ย เราก็คลิกขวาที่ตัว Effect แล้วก็ delete ทิ้งค่ะ การใส่วิดีโอฟิลเตอร์ก็จะคล้ายๆกันนะคะ เลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ลากมาไว้ที่ด้านหน้าคลิปนะคะ อันนี้ตัวอย่างใช้ bubble เป็นเหมือนฟองอากาศ ก็ยังมีลูกเล่นเพิ่มอีกนะคะ สามารถคลิกเลือกรูปแบบตามที่เราต้องการ เมื่อใส่เอฟเฟกต์เสร็จแล้วเนี่ย เราจะลองมาฝึกใส่ title ให้กับคลิปวิดีโอนะคะ เลือกที่เมนู title จากนั้นก็มาเลือกที่รูปแบบ title ที่มีแบบสำเร็จรูปให้เรานะคะ เมื่อได้รูปแบบที่ต้องการแล้วคลิกเลือกแล้วก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็ปรับขนาดตัวอักษร เลือกรูปแบบตัวอักษรนะคะ เมื่อแก้ไขตัวอักษรเสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ เลือกที่รูปแบบสี ตามที่เราต้องการ ทีนี้เวลาจะนำไตเติลไปแทรกลงในคลิปวิดีโอ เราก็เลือกไตเติลแล้วก็ ลาก มาตรง ไทม์ไลน์นะคะ ส่วนที่เป็นตัว T ให้ตรงกับ คลิปวิดีโอที่เราต้องการให้ข้อความนี้ปรากฏขึ้นนะคะ เมื่อต้องการแทรกเสียงเพลงนะคะ มาที่เมนู Audio เลือกแฟ้ม จากนั้นก็เลือกไฟล์เพลงที่เราต้องการแทรก หรือไฟล์เสียงนะคะ ลากมาตรงไทม์ไลน์ตรงที่เป็นตัวโน้ต ขยับให้ตรงกับ คลิปที่เราต้องการให้เสียงเพลงนี้ปรากฏ สามารถย่อขยาย ได้ตามความต้องการนะคะ หรือถ้าเปลี่ยนใจ ไม่ต้องการเพลงนี้ก็คลิกขวาแล้วก็ delete ทิ้ง อีกกรณีหนึ่งก็คือการ แทรกเสียงโดยใช้ Record Voice นะคะ เมื่อมาที่ Audio แล้วเนี่ย ส่วนที่เราต้องการอัดเสียงโดยใช้ Record Voice ของโปรแกรม Ulead ก็คลิกที่ Record Voice คลิก Start แล้วก็อัดเสียงตัวเองลงไปนะคะ เมื่อ ครบตามที่ต้องการแล้วก็กด Stop ไฟล์เสียงก็จะมาปรากฏอยู่ในส่วนของที่เป็นไทม์ไลน์ตรงรูปไมค์นะคะ เมื่อเราตกแต่งวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วิดีโอก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะลอง แชร์วิดีโอเพื่อนำคลิปนี้ไปใช้อาจจะไป อัพลง YouTube หรือว่า ไปใช้เปิดดูนะคะ ก็มาที่เมนูแชร์เลือก Create Video File นะคะ เสร็จแล้วเลือกรูปแบบตามที่เราต้องการก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ ตามความเหมาะสมหรือว่าตามการใช้งานนะคะ ในที่นี้จะลองเลือก เอ็ม พี อี จี สอง นะคะ ตั้งชื่อไฟล์แล้วก็กด Save จากนั้นก็รอให้โปรแกรมเนี่ย render จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความช้าเร็วเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ งานของเราว่าเรา ต้องการความละเอียดมากหรือน้อยนะคะ เมื่อเรา render วิดีโอเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะคะ โดยการใช้โปรแกรม Ulead ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเบื้องต้นการใช้โปรแกรมนะคะ เริ่มตั้งแต่การแทรกภาพ แทรกวิดีโอ ใส่เอฟเฟกต์ ใส่ title แล้วก็แทรกไฟล์ audio ไฟล์เสียงนะคะ สุดท้ายก็คือการแชร์เพื่อนำวิดีโอไปใช้งาน ในส่วนเทคนิคพิเศษอื่นๆ เราก็จะนำมาเสนอในคราวต่อไปนะคะ ก็สามารถติดตามสื่อการสอนชุดต่อไปได้ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ